มาถ่าย vdo ให้แล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ คันสีส้มมาถ่าย vdo แล้วอ่า เจ้าของรถกับรถอายุเท่ากัน ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงราคานิดหน่อยนะครับคันนี้เออนิดหน่อย เปลี่ยนแปลงราคานิดหน่อย นะนี่อ่ะเดี๋ยวเปิดก่อนด้านใน อ่าทุกอย่างดีหมด
พวงมาลัยงา
อ่า เบาะ เบาะ เบาะเป็นหนังอะไรนะหนังหนังช้างเหรอพ่อ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม เป็นหนังแมมมอส <laughs> อ่า อะไรอย่างงี้ อันนี้จะมีอ่าชำรุดนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามสภาพไปเนาะก็ไป เอ่อเดี๋ยวค่อยไปซ่อมเอา ทะเบียนต่อได้นะครับถ่ายต่อ หลังคารถนี่
สิบสี่เหรอเจ็ดเหลือเจ็ดด้วยเนี่ย
นี่ครับ สีกิฟข้างนอกสีดีหมดยกเว้นตอนนี้ฝุ่นเปื้อนฝุ่นหน่อยเพราะขี้เกียจล้างฝนตกบ่อยเหลือเกิน ก็ไปตามนี้นะมี มีรอยร่องนิดๆหน่อยๆ มา ป๊าบ เขาเปิดเครื่องยนต์ให้ทีดีครับ
เปิดเลย
ลืมไป ยังไงอะพ่อ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ห้าสิบสามปี
ฮะ
ห้าสิบสามปี
มันง่ายยังไงพ่อนี้ตรงนี้เหรอ อ๋อ
นี่จำไว้ดีนะ
อ๋อโอเคโอเค
เครื่องคลิป
อ่า ตอนนี้ใช้เครื่องทูโบต้าลงอยู่ใช่ไหมตอนนี้ <laughs> โอเค